พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐินณพระอุโบสถวัดพระเชตุพนพระมหากิตติศักดิ์โคตมสิဿโส ร่วมรับเสด็จ ผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฝ่ายประถม นิมนต์พระมหากิตติศักดิ์โคตมสิဿโส เข้าเฝ้าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในโอกาสนี้ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือในนามของศ.ศรียวน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานเสาเสมาธรรมจักรแก่พระมหากิตติศักดิ์โคตมสิဿโส รางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาสาขาเผยแผ่ในประเทศดีเด่น ผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฝ่ายประถม นิมนต์พระมหากิตติศักดิ์โคตมสิဿโส เข้าเฝ้าสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสนี้ได้ถวายหนังสือในนามของศ.ศรียวน พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาถวายพระไตรติดกันเทศมหาชาติแก่พระมหากิตติศักดิ์โคตมสิဿโส ในงานมรดกโลกจังหวัดอยุธยา พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตย์ และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวลีนารีรัตน์ ถวายไทยธรรมเนื่องในงานโรงเรียนจิตรลดา 50 ปี สมเด็จพระพุทธาจารย์ประธานผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช และคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ฝ่ายมัธยมพระมหากิตติศักดิ์โคตมสิဿโสเป็นกรรมการฝ่ายสงฆ์